แล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วถ่ายยังอ่ะพี่ดูดิ แต่มันตอบได้ผลวะ ถ้าเขาเล่นแบบว่าเห็นปลาปุ๊บปล่อยปุ๊บอะ <laughs> คิดสองทีโดน เออ ดี
ไซส์เดิมเลยไซส์เดิมเลย
โอ้ไซส์เดิมเลยเนี่ย
เฮ้ยเราดูคันด้วย
โอ้ยเหนื่อยตอน
ค่อยนะไม่ต้องรีบ เหี่ยวหลบหัวด้วยดิ
ปากตัว
โอ้เห็นเลยอะ
ตัว เข้าไปที่เหยื่อ
มือกล้องตาม <laughs> มือกล้องมือกล้อง
หมดแล้วปลากูได้หิน ใจเย็นๆเดี๋ยวเข้าหมายใหม่ ช้อนตัวเข้าหมายใหม่